ไม่มีใครอยากเข้าไปในนั้นหรอกครับ มันคือหมู่บ้านของพวกบาเตาะเผากินคนครับ พวกบาเตาะเลี้ยงผีด้วยศพที่มันหามาได้
ไปดูมาแล้วครับสำหรับฮาลาบาลาป่าจิตหลุด ภาพยนตร์ที่กำกับโดยเอกสิทธิ์ไทยรัฐ นักเขียนมังงะสุดแปลกสายสยองขวัญของไทยที่รอบนี้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เอง ความรู้สึกหลังดูของผมก็คือผมชอบมันมาก ใครที่บอกว่าหนังไม่ต่อเนื่อง หนังดูแล้วงง ผมกลับเข้าใจทุกอย่างที่ฮาลาบาลาจะบอก สไตล์ของหนังมันคือหนังสยองขวัญผจญภัยที่นำเสนอแบบสลับไปมา ระหว่างความจริงกับความหลอน visual ของหนังจึงเต็มไปด้วยความสับสนสั่นประสาทคาดเดาอะไรไม่ได้ ผมชอบภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ มันกล้าที่จะแหวก กล้าที่จะเล่าอย่างไม่สนใจคนดู และเป็นตัวของตัวเอง โดยที่ซื่อสัตย์กับแนวทางของตัวเองด้วย นอกจากเรื่องไอเดียการนำเสนอที่บอกเล่าเรื่องราวตำรวจโรคจิต ที่ต้องทำภารกิจตามล่าอาชญากรในป่าฮาลาบาลา สิ่งที่ทำให้หนังสมบูรณ์แบบขนาดนี้ก็คืองาน Production Design ทั้ง setting ของหนัง Mood and Tone Prop รวมไปถึงการใช้มุมกล้องที่เราจะไม่ได้เห็นบ่อยๆในหนังไทย ก็ทำให้ฮาลาบาลาเป็นหนังที่แปลกแต่เจ๋งมาก แบรนด์ Think Cinema ค่ายหนังน้องใหม่ค่ายนี้ มีอะไรเซอร์ไพรส์คนดูอยู่เสมอ จบ part การรีวิวสั้นๆแล้วครับ ต่อไปก็ตามชื่อคลิปที่ผมจะบอกเลยก็คือ ในวิดีโอนี้เราจะมา spoil เนื้อหากันสำหรับใครที่ดูแล้วงง ใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจเกี่ยวกับบาตายะ ปีศาจภายในเรื่อง และตอนจบสุดสับสนว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง จังหวะจะหนังจะมาบอกให้ฟังครับ ซึ่งข้อมูลต่อไปนี้เกิดจากการประติดประต่อข้อมูลจากหนัง ถ้ามีตรงไหนที่ตกหล่นหรือผิดพลาดไปช่วยแก้ไขได้เลยนะ เพราะมันออกมาจากการตีความและวิสัยทัศน์ของผมเพียงคนเดียว เรื่องราวจะเกิดขึ้นเมื่อแดน ตำรวจโรคจิตกับภรรยาที่ตั้งท้อง แดนได้วิสามัญคนร้าย แต่กระสุนของเขาทำให้เด็กโดนลูกหลงไปด้วย ส่งผลให้แดนและครอบครัวถูกส่งไปที่ใต้ เพราะสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นเรื่องผิดมนุษยธรรม ในขณะเดียวกัน ตับตาไฟก็ได้หนีออกมา และตั้งใจจะหนีเข้าป่าฮาลาบาลาพอดี ในตอนนั้นแดนและเมียที่ตั้งท้องอยู่ แดนได้รับภารกิจมา แดนตั้งใจจะเข้าป่าไปตามล่าผู้ร้าย และตัดสินใจทิ้งเมียที่บ้าน เพราะหวังที่จะทำผลงานดีๆ เพื่อกลับไปกรุงเทพอีกครั้ง แดนเข้าป่าไปพร้อมกับพรานดำและทีม เมื่อมาถึงป่าฮาลาบาลา พรานดำเปิดป่าไม่ได้ แต่พวกเขาก็ดื้อที่จะเข้าไป และพรานดำก็พาพวกเขาไปที่ทางลัด ในขณะเดียวกัน ตับตาไฟก็คอยเก็บตำรวจที่ออกนอกลู่นอกทาง เมื่อมาถึงจุดหมายก็มีเจ้าหน้าที่ที่เป็นสาวกหรืออะไรสักอย่าง ยิงกันเองตาย เหลือเพียงแค่แดนที่หล่นลงถ้ำมาพร้อมกับเลือด และพบว่าร่างกายของตัวเองมีบางอย่างอยู่ภายในนั้น หนังนำเสนอพร้อมกับความสับสนว่าจริงหรือหลอน แต่เหมือนแดนจะคิดไปเอง แดนเจอกับตัวประหลาดภายในโพรงและพยายามหนี ในขณะเดียวกัน ข้างบนโพรงนั้น ตับตาไฟก็เพิ่งมาถึง และก็เห็นตำรวจที่ยิงกันเองตายกันยกกอง ตับตาไฟตัดสินใจนำหัวของตำรวจมาสังเวยตามแท่นของพวกบาเตาะ แต่ไม่ทันครบทุกหัว ก็โดนหยุดโดยพรานดำที่แอบรออยู่แล้ว แต่พรานดำก็พลั้งผลักตับลงไปในโพรงที่แดนหล่นไปก่อนหน้า จากนั้นภาพก็ตัดอย่างรวดเร็ว แดนออกมาจากถ้ำได้หลังจากที่หนีสัตว์ประหลาด แล้วก็เจอกับพรานดำที่อยู่ด้านบน พรานดำพูดอะไรสักอย่าง บอกเขาว่าห้ามออกไปจากที่นี่ ตอนนี้มันจะตามแดนออกไปด้วย แล้วก็มีท่าทีที่จะฆ่าแดน สารวัตรแดนจึงตัดสินใจยิงพรานเพื่อป้องกันตัวเอง แต่ก็ออกจากป่านี้ไปไม่ได้ เดินวนเวียนไร้ทางออก จนเขาก็ตัดสินใจสังเวยหัวของพราน หัวสุดท้ายที่เหลืออยู่ จากนั้นป่าฮาลาบาลาแห่งนี้ก็อนุญาตให้แดนออกไป ทางบ้านของภรรยาที่เฝ้ารอก็พบว่าแดนนั้นกลับมาแล้ว แต่มีบางอย่างแปลกๆ ภรรยาของแดนจึงพยายามขับรถหนี แต่ก็ได้มีปีศาจบาตยะ รูปร่างสูงเทียบเท่ามนุษย์ปากของมันเต็มไปด้วยเขี้ยวแหลม บริเวณลำตัวไม่ใส่เสื้อผ้า แล้วก็มีเขาเล็กๆบริเวณหัว มันไล่ตามวิ ภรรยาของแดนเหมือนจะเอาชีวิต แต่การหนีตายของเธอ ก็พาเธอมาหลบในโรงจอดรถ และดูเหมือนว่าเธอจะรอดพ้นจากปีศาจตัวนี้แล้ว ในขณะเดียวกัน แดนกลับมาบ้าน และเห็นว่าวินั้นอยู่บนโซฟา ทั้งคู่กอดกัน แดนฟังเสียงลูกของตัวเองในท้องของคนรัก แล้วก็ตื่นขึ้น ผลปรากฏก็คือ แดนอยู่ในโรงรถที่วิหนีตายมา และออกมาสวมกอดวิพร้อมกับลูก แต่ทว่าในสายตาของเมียเขานั้น แดนกลายเป็นปีศาจไปซะแล้ว แดนตัดสินใจทิ้งเมียอีกครั้ง เพื่อที่จะออกไปหาคนช่วย แต่ดูเหมือนว่ามันจะทำให้เขาหลุดจากเหตุการณ์นั้นเหมือนกับวาร์ปออกมา รอบนี้เขาตื่นมาที่บ้านของตัวเอง ภรรยาเขาหายไปตลอดกาล แดนอ้วกออกมาเป็นเส้นผมของภรรยา และสร้อยพญานาคที่เธอห้อยคอไว้ตลอด มันทำให้รู้ว่าตอนนี้เขาเป็นตัวอะไร แดนมีปีศาจบาตยะในร่างกาย หลังจากที่เขาเส้นสังเวยและเปิดป่า เท่านั้นยังไม่พอ ในตอนที่แดนตกลงไปในโพรงครั้งแรก และตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการงุนงงและเลือดร่างศพที่อยู่ข้างๆเขา ไม่ใช่ศพที่ตายก่อนหน้า แต่คือตับตาไฟที่หล่นตามลงมา ตั้งแต่ตอนนั้น สภาพร่างกายของเขาไม่ใช่อาการหลอน แต่มันคือปีศาจบาตยะ ที่เข้ามาอาศัยร่างกายของเขามาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แล้วพอหนังเฉลยว่าแดนนั้นเป็นบาตยะ หนังก็ตัดจบเพียงเท่านี้
เชี่ยตั้งสติดีๆ ค่อยๆคิด ว่ามึงมาอยู่ตรงเนี้ยได้ยังไง
สำหรับใครที่ดูแล้วงง อันนี้ผมเล่าให้ฟังแบบเส้นตรงนะครับ หวังว่าจะเข้าใจง่ายขึ้น พูดง่ายๆก็คือ แดนที่ฟื้นขึ้นมาในถ้ำตั้งแต่ครั้งแรก ตอนนั้นเขากลายเป็นปีศาจบาตยะไปแล้ว สังเกตได้จากปากของแดนที่เปื้อนเลือดครับ เพราะว่าตอนที่เขาหลับอยู่ เขาโดนบาตยะเข้าสิง และกินตับตาไฟที่ร่วงตามลงมาตั้งแต่ตอนนั้น ส่วนช่วงท้าย เราก็จะสังเกตได้จากการตื่นขึ้นของแดนบนรถตู้ที่เมียขังเขาเอาไว้ และมีของเหลวสีดำมหาศาลไหลออกมา ก็คือบาตยะโดนขังในรถตู้ แล้วพอแดนได้สติ เขาก็กลับมาเป็นมนุษย์ และออกมาจากจุดนั้น หนังมันไม่ได้มีอะไรเยอะให้สับสนขนาดนั้น แต่มันเลือกที่จะใช้ลูกเล่นความพยายามสลับไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นพร้อมกัน ให้มันเกิดแบบเหลื่อมกันเฉยๆ ต่อไป ไปดูประเด็นต่างๆของภาพยนตร์ฮาลาบาลาที่ใส่เข้ามาบ้างดีกว่าครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ป่าฮาลาบาลาและชนเผ่าบาเตาะอย่างที่ทางค่ายได้ประกาศไปก่อนหน้าที่หนังจะฉาย ป่าฮาลาบาลาที่หนังใช้จะอิงมาจากสถานที่จริงในชื่อเดียวกันนั่นก็คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลา ซึ่งด้วยความที่หนังมีความดาร์กแฟนตาซีหนังเลยใส่ลูกเล่นที่มันเกินจริงไปเยอะมากๆ และสำหรับป่าฮาลาบาลานี้เองก็คือหนึ่งในตัวละครที่มีบทสำคัญในหนังเป็นอย่างมาก ป่านี้เปรียบเสมือนป่าที่มีชีวิตเป็นที่ซ่อนตัวของพวกบาเตาะเป็นปีศาจที่คนนอกเข้ามาแล้วออกไปไม่ได้ และมีกฎการเข้าออกป่า สังเกตได้จากช่วงที่พรานดำนำทีมตำรวจเข้าไป ตั้งแต่การขออนุญาตผ่านธูปซึ่งภายในเนื้อเรื่องป่าไม่ได้อนุญาต แต่พวกเขาดื้อกันเข้าไป และเมื่อเข้าป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตพรานดำไม่สามารถแม้กระทั่งบอกหรือแม้แต่ชี้ เพราะมันเป็นการแอบเข้าไปครับ
กูจะนำทางพวกมึงไป แต่กูจะไม่ชี้ ไม่บอก ที่เหลือ แล้วแต่ชะตาพวกมึง
ซึ่งนอกจากป่าฮาลาบาลาปัจจุบันที่พวกตัวเอกเข้าไปเจอกับเหตุการณ์สุดหลอนฮาลาบาลาป่าจิตหลุด ก็ยังเล่าที่มาที่ไปของป่ากับพวกบาเตาะที่เชื่อมโยงกันมากกว่าธรรมชาติและสิ่งมีชีวิต บาเตาะคือเผ่าคล้ายมนุษย์ แต่ก็ไม่ใช่ พวกมันอาศัยอยู่ในถ้ำที่เป็นโพรงใต้ดิน หนังไม่ได้บอกเหตุผลชัดเจนว่าทำไม น่าจะเพราะการซ่อนตัวจากสัตว์ป่าและมนุษย์จากโลกภายนอก ลักษณะทางร่างกายของบาเตาะก็คือ ตัวคล้ายลิง ความสูงจะไม่ได้สูงมาก แต่ร่างกายนั้นจะกำยำ และอีกหนึ่งสิ่งที่แตกต่างจากคนอย่างสิ้นเชิงก็คือ บาเตาะจะมีหางสั้นๆ บริเวณก้นกบ บาเตาะมีวิธีการจับเหยื่อคือ พวกมันจะดักชาวบ้านที่แล่นเรือผ่านป่าแห่งนี้ จับมากิน โดยบาเตาะจะนำหัวของเหยื่อ ไปบูชาต่อปีศาจบาตยะ ปีศาจที่อาศัยอยู่ในป่าฮาลาบาลาที่พวกบาเตาะนับถือ ในส่วนนี้ก็ไม่รู้ว่าต้องเซ่นไหว้เพราะว่ากลัว หรือเซ่นไหว้เพราะว่าเคารพบูชากันแน่ ยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ชาวบ้านเริ่มต่อต้านการมีอยู่ของบาเตาะ เพราะชนเผ่าคล้ายมนุษย์นี้เป็นอันตรายต่อผู้คน จึงเกิดการล้างเผ่าพันธุ์ขึ้น โดยชาวบ้านเผาโพรงของบาเตาะในช่วงที่พวกมันกำลังหลับ แต่การกระทำนี้พวกเขารู้ดีว่าแม้จะกำจัดบาเตาะที่เป็นตัวอันตรายได้ แต่ปีศาจบาตยะจะยังคงวนเวียนในป่าฮาลาบาลาแบบนี้ต่อไป ซึ่งหนึ่งในคนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้ก็คือดำ หรือว่าพรานดำในวัยเด็กนั่นเอง แดนร้อยศพและพลังของบาตยะที่อยู่ในร่างกาย แดนร้อยศพ ชื่อนี้ได้มาจากการที่แดนเป็นตำรวจโรคจิต วิสามัญคนร้ายแบบไม่เลือกหน้า ด้วยความคิดที่ว่าขยะต้องกำจัด ไม่งั้นสังคมจะไม่มีอะไรดีขึ้นทำให้ไม่ว่าคนร้ายจะตอบโต้หรือไม่ ถ้าคดีนั้นแดนใช้วิสาสะของตัวเองตัดสินไปแล้ว เขาก็จะสังหารในทันที ซึ่งสิ่งนี้มันทำให้ในตัวของแดนเต็มไปด้วยความมืดมิด อย่างที่พรานดำบอกว่า มึงกำจัดปีศาจข้างนอก ปีศาจข้างในตัวมึงก็จะยิ่งโตขึ้น ซึ่งแดนเองก็ยอมรับในความโหดร้ายที่ตนเองเคยทำไว้มากมาย ด้วยความคิดที่ว่าปีศาจก็ให้มันมาอยู่กับตัวเขา ดีกว่าให้พวกมันไปเพ่นพ่านอยู่ในสังคม องค์ประกอบความชั่ว ความเห็นแก่ตัวของแดน ประจวบเหมาะกับการได้รับพลังแห่งบาตยะพอดี หนังไม่ได้บอกว่าได้พลังมาได้ยังไง แต่ลองคิดตามผมนะครับ บาเตาะถูกกำจัด บาตยะโดดเดี่ยวและหิวโหยมานานหลายปี กลุ่มตำรวจและตับตาไฟเข้ามาในป่าฮาลาบาลา แถมแดนเองก็ยังตกมาในรังของบาเตาะอีก แล้วก็มีตับตาไฟร่วงตามมา ปีศาจบาตยะ อาจจะใช้ช่วงเวลานั้นในการเข้าสิงร่างของแดน และกินตับตาไฟเข้าไป ทำให้แดนได้พลังปีศาจมาหลังจากนั้น ซึ่งถามว่า อ้าว แล้วทำไมแค่โดนสิงก็เป็นบาตยะได้เลยเหรอ ผมตั้งทฤษฎีไว้สองแบบครับ แบบที่หนึ่ง แดนมีความชั่วในใจมาก จึงสามารถเป็นวัตถุในการกักเก็บบาตยะได้ บาตยะเลยสิงแดน และใช้ร่างกายร่วมกัน แบบที่สอง แดนกินตับตาไฟเข้าไป อารมณ์แบบสืบทอดบาตยะผ่านการกินร่าง host ก่อนหน้า แล้วผมรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าตัวร้ายอย่างตับตาไฟเป็น host ของบาตยะมาก่อน ข้อสังเกตแรกก็คือในช่วงต้นเรื่อง ตับทำร้ายตัวเองจนเข้าโรงพยาบาลเพื่อออกจากคุก สภาพของเขาใกล้ตายมาก มันจะมี dialogue หนึ่งที่ตัวประกอบเนี่ยพูดว่าเครื่องในของตับไหลออกมาหมดแล้ว แต่พอถึงโรงพยาบาลตับกลับตื่นขึ้น กัดเจ้าหน้าที่ คล้ายกับการกิน จากนั้นตับก็อาการดีขึ้น เหมือนกับได้ชีวิตใหม่ นั่นแสดงว่าตับมีโอกาสจะเป็นบาตยะก่อนหน้านั้นแล้ว ซึ่งช่วงท้ายมันก็มีอีกประโยคนึงมาเสริมทฤษฎีนี้ว่าว่ามันมีโอกาสเป็นจริงนั่นก็คือ ตับตาไฟ คุยกับแดนว่าขอบคุณนะสารวัตร ก่อนที่เขาจะหายและกลายเป็นแมลงสาบไป ทิ้งไว้เพียงความสงสัยกับแดนว่า มึงขอบคุณอะไรวะ ตับตาไฟอาจจะหมายถึงเขาขอบคุณที่ทำให้หลุดพ้นจากความทรมานในการเป็นบาตยะ และส่งไม้ต่อให้กับแดน หลังจากที่โดนกินนั่นเอง ซึ่งพลังของบาตยะเกิดจากการสังเกตและการตีความของผมล้วนๆเลยนะครับ หนึ่งก็คือตายยาก เมื่อกินคนแล้วจะสามารถรักษาบาดแผลตัวเองได้ ต่อมาคือพลังที่ผู้ใช้เนี่ยสามารถกลายร่างเป็นปีศาจได้ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าทุกครั้งที่จะต้องกินเนี่ยต้องแปลงร่างเป็นบาตยะไหม หรือว่าเป็นคนกินคนได้เลย เพราะแดนเนี่ยต้องแปลงร่างเพื่อกินครับ ส่วนตับผมไม่เห็นร่างแปลงของเขานะ อีกหนึ่งสิ่งที่เมื่อบาตยะมาอยู่ในร่างแล้ว มันจะอาศัยร่างร่วมกับผู้ใช้และสื่อสารกันได้ ผ่านการโผล่ขึ้นมาตามส่วนต่างๆของร่างกาย และมีเสียงในหัว ไม่ว่าจะเป็นแขน หรือว่าคอ ซึ่งบาตายะเองก็สามารถรับรู้ได้ถึงความทรงจำของร่างด้วย และเมื่อผู้ใช้กลายร่างเป็นปีศาจโดยสมบูรณ์ เขาจะมีลักษณะทางร่างกายคล้ายกับบาเตาะ นั่นก็คือกำยำ มีหางสั้นๆบริเวณก้นกบ มีดวงตาน่ากลัว ปากเต็มไปด้วยฟันแหลมสำหรับการกัดกิน และส่วนหัวก็จะมีเขาเล็กๆ พร้อมเส้นผมที่ยาวรุงรัง บะตายะ อูวาลู ประโยคนี้แสดงถึงความเคารพที่สาวกนับถือปีศาจบาตายะใช้กล่าว ไม่มีข้อมูลชัดเจนว่ามันแปลว่าอะไร ใครรู้ก็ให้คำตอบผมได้นะครับ แต่มันจะถูกพูดหลังจากที่สาวกจะปิดชีพ หรือว่าหลังปิดชีพใครสักคนไปแล้ว ซึ่งหลักๆคนที่จะพูดเนี่ยก็จะมีตับตาไฟ โจรค้ายาที่มีความเชื่อมโยงกับป่าฮาลาบาลาและบาเตาะ เราจะเห็นตับตาไฟเนี่ยพูดคำนี้ก่อนที่เขาจะทำร้ายตัวเอง จนเข้าโรงพยาบาลและแหกคุก และตับก็พูดอีกครั้งหลังจากที่เขาหนีมาได้ นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องรางบาตายะ เป็นสัญลักษณ์แบบสร้อยห้อยคอสำหรับใช้เคารพบูชาอีกด้วย เปรียบเสมือนสิ่งที่เคารพติดตัวอยู่ตลอดเวลา ส่วนอีกคนก็คือแดน ซึ่งมันเกิดขึ้นภายหลังจากที่เขากลายเป็นบาตายะ และรับพลังมาอยู่ในร่างกาย หลังจากที่รู้ว่าตัวเองนั้นมีปีศาจในตัว และไม่สามารถต่อต้านมันได้อีกต่อไป เขาก็กลายเป็นหนึ่งในสาวกบาตายะ และหลังจากที่หนังเฉลยว่าแดนได้กินตับตาไฟและเมียตัวเองเข้าไปเขาก็ได้สร้อยบาตายะมาครอง และใช้บูชาปีศาจด้วยบาตายะอูวาลู สุดท้ายแมลงสาบ แมลงสาบเป็นสัญลักษณ์ที่หนังหยอดเข้ามา ตีความได้ทั้งเรื่องของพลังความอึดตายยากของบาตายะ เหมือนแมลงสาบ และเปรียบเสมือนสาวกของพวกปีศาจบาตายะ ทั้งตอนที่ลูกน้องของตับตาย ก็มีแมลงสาบบินมาบอกตับที่คุก และตอนที่บาตายะโผล่มาแบบเต็มๆ ก็มีแมลงสาบรายล้อมตัวมันอยู่ด้วย และนี่ก็คือคลิปสรุปเรื่องราวสำหรับใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจ หรือรู้สึกว่าหนังมันดำเนินเรื่องงงๆ อะไรเกิดขึ้นก่อนเกิดขึ้นหลังกันแน่ รวมไปถึงการตีความหลายสิ่งหลายอย่างที่หนังโชว์ให้เราดู แต่ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลเราตรงๆ ฮาลาบาลา ป่าจิตหลุด อาจจะดูประหลาดสำหรับคนไทยหลายคน เพราะมันเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่เข้าใจความประหลาดด้านการนำเสนอทั้งภาพและเสียง แต่ถ้าหากมองให้มันเป็นงานศิลปะเชิงลึกที่ต้องอาศัยการตีความ ผมว่าฮาลาบาลา ป่าจิตหลุด คือหนังไทยอีกเรื่องที่มีอะไรหลายประเด็น ให้คนชอบดูหนังเนี่ยเอามาคิดต่อ เอามาคุยกันได้แบบสนุกมากๆ ไม่ใช่หนังที่ดูแล้วจบไป แต่มันยังทิ้งข้อความมากมาย กลับไปให้เราทบทวนเนื้อหาอีกด้วย เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเนื้อหาภายในวิดีโอนี้ ถ้าหากว่าชื่นชอบการนำเสนอแบบนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อให้คลิปนี้ขึ้นฟีด YouTube มากขึ้น กดแชร์คลิปนี้เพื่อเพื่อนๆคนรักหนังรู้จักกับจังหวะจะหนัง และกดติดตามเพื่อไม่พลาดวิดีโอเกี่ยวกับภาพยนตร์ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ Love Movie Save Movie สวัสดีครับ